ทักทายสวัสดีมีความสุขทุกท่านทุกคนครับผม สวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่านทุกคน วันนี้เชฟนนท์ทำนอกธรรมาสน์ ก็ได้เดินทางกลับมา ที่ต่างจังหวัดที่กาญจนบุรี ช่วงนี้เป็นฤดูกาล ทำนาปลังเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิต เดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่ ตอนนี้ที่นา ปีนี้ทำสามสี่ที่เนาะ สามสี่แห่ง ตอนนี้นี่แห่งสุดท้ายและที่สุดท้ายตรงนี้ 10 ไร่เนาะ รถเกี่ยวข้าวสองคัน คันหนึ่ง มาดู นี่อีกคันหนึ่ง เกี่ยวกันสองคัน กำลัง เก็บเกี่ยวผลผลิต ก็ถือว่าให้ผลเป็นที่น่าพอใจเนาะ อีกอย่างปีนี้ข้าวก็มีราคาขึ้นมานิดนึง มากกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วรู้สึกว่าจะเกวียนหนึ่งก็ประมาณ 11,000 เกวียนละ 11,000 เนาะ 11,000 ปีนี้ก็อัพขึ้นมาอีก อยู่ที่เกวียนหนึ่งก็ประมาณ 13,000 14,000 เนาะ 13,000 14,000 ชาวนาก็แฮปปี้ขึ้นมานิดนึงเนาะ เพราะว่าคนภาคพื้นแถวภาคกลาง เรียกภาคกลางฝั่งตะวันตก แถวนี้ก็จะทำนา เนาะ ทำนา เป็นอาชีพหลักเลยทีเดียว แถวอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี พวกเรามีอาชีพคือทำนา ทำไร่ประปรายเนาะ แต่อาชีพหลักก็คือทำนา ปีละสองหนสองรอบ ช่วงนี้ก็เป็นข้าวนาปรังเนาะ ข้าวนาปรัง กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะ พอข้าวนาปรังเสร็จก็จะประมาณพักไม่เกินไม่ถึง 1 เดือนเนาะ ก็จะลงข้าวนาปีต่อ ข้าวนาปีต่อ ใช้เวลาไม่นาน แต่ถ้าเป็นข้าวนาปีก็จะได้พักนานหน่อย 2-3 เดือนเนาะ ลงนาพักปลายเดือนธันวาไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ จนถึงปลายเดือนกุมภาเนาะ ก็จะเริ่มลงนา เป็นข้าวนาปรังต่อ ก็จะได้พักนานประมาณเกือบ 3 เดือน นี่เป็นวิถีชีวิต เป็นวงจรก็ว่าได้เนาะ เป็นวงจรชีวิตสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเนาะ การทำนา ก็อาศัยถ้านาปรังก็อาศัยน้ำจากเขื่อน ชลประทานที่ขุดลอกตามคูคลองส่งเข้ามาตาม ไรนาเนาะ ก็สามารถ ทำนาได้ปีละ2 ครั้ง2 หน ไร่หนึ่งเนาะไร่หนึ่งก็ประมาณเกวียนหรือถ้า ให้ผลผลิตดีหน่อยก็เกวียนก็ได้ประมาณเกวียนกว่าเนาะ ต่อ1 ไร่ แต่ที่ผมเกี่ยวไป ที่นาที่ผ่านมาก็ เกวียนนิดๆเนาะ ต่อ1 ไร่ ถือว่าก็ไม่เลวเลยทีเดียวก็ไม่เลว แต่ถามว่าดีไหมก็ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าปีนี้ ความร้อนละอุมากกว่าผิดปกติเนาะ ปีนี้ก็จะร้อน แต่ถ้าพูดตาม โอโซนเนาะคนภาคพื้นแถวนี้เนาะถือว่าเป็น ภาคพื้นที่มีโอโซนที่ดีในระดับหนึ่ง เดี๋ยวถ่ายให้ดู โอโซนดีระดับหนึ่งเลยทีเดียว หมู่บ้านดอนสะอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีเนาะ ถ้ามาเที่ยวเมืองกาญก็ถ้ามาแถวนี้ก็จะมาชมวิถีท้องทุ่งนา เป็นส่วนมากแล้วก็สวนอินทผลัม คนแถวนี้นะ ถ้าทำเป็นไร่ทำเป็นสวนก็เป็นสวนอินทผลัม ส่งออก อีกส่วนหนึ่ง แล้วกล้วยเนาะทำกล้วย ตากกล้วยเชื่อมกล้วยอะไรพวกนี้เนาะ แต่ถ้าจะไปเกี่ยวกับทุเรียนทุอะไรก็ไปที่ทองผาภูมิเนาะขึ้นชื่อเป็นทุเรียนที่มีความหวานกรอบอร่อย แล้วก็มีเพราะว่ามันมี ธรรมชาติมีภูเขามีอากาศที่เย็นกว่าตรงนี้เนาะ แถวนี้ปลูกทุเรียนไม่ค่อยได้ผลเนาะเห็นเขาปลูกกันก็ไม่ค่อยได้ผล เห็นปลูกมาหลายปีแล้วก็ไม่ เห็นผลผลิตเนาะ แต่ถ้าแถวไปแถวทองผาภูมิไปฝั่งโน้นอากาศมันจะเย็น ปลูกทุเรียน ให้ผลดีเลยทีเดียวแล้วก็ทุเรียนก็มีความหวานกรอบอร่อย ที่ดินตรงนี้2 แปลงขึ้นไปนี่แปลงหนึ่งคันไว้ ทั้งหมด10 ไร่ อันนี้เป็น ของแฟนเขา พอได้ โอนให้เขาเนาะให้แฟนเขาเป็นมรดกให้ลูกสาว อันนี้ก็แม่กับน้องสาวทำ พวกผมก็ไม่ค่อยได้มาทำเนาะก็แค่มาดูช่วยนิดๆหน่อยๆเนาะช่วยนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าอาชีพของเราอยู่ที่กรุงเทพก็ ลำพังจะได้กลับมาก็เหนื่อยเนาะ ทำอาหาร บางทีต้องโอ้ย ตีสองตีสามเนาะลูกค้าจองเยอะๆลำบาก แต่ก็มีความสุข ในระดับหนึ่ง ก็ทำในสิ่งที่ตัวเองรักเนาะ นี่คือวิถีชีวิตนะพามาชมเนี่ยรถเกี่ยวข้าวเนาะ มาถ่ายทำเกี่ยวข้าวนาตัวเองเนาะเกี่ยวข้าวนาตัวเอง อันนี้พามาชมวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนา แต่ถ้าถามว่าถามถึงความลำบากเนาะลำบาก ถ้าเป็นความลำบากก็สู้สมัยก่อนไม่ได้นะเมื่อก่อนโอ้ ต้องมี หว่านข้าวมีคล้ายๆถ้าภาคอีสานก็ตกกาเนาะ หว่านข้าวก็จะข้าวจะ โตพอแล้วก็ ถอนเขาเรียกว่าถอนกล้าเนาะแล้วก็นำไปปลูกไปดำเนาะดำมือเนาะโอ้ยลำบาก ใช้ควายไถนาสมัยก่อน ลำบากกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดเนี่ยลำบากมากเนาะ ทุกวันนี้ การทำนาก็เปลี่ยนไปยิ่งแถวภาคกลางนี่ เกิด ความทันสมัยเกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การกำจัดวัชพืชเนาะ กำจัดวัชพืชมา ใช้โดรนนะใช้เครื่องบิน <laughs> กำจัดวัชพืชใช้เครื่องบิน หว่านข้าวโอ้ยทันสมัยมากนะทันสมัยมาก เป็นนวัตกรรมสมัยใหม่ที่เข้ามาช่วย ในการทำนา ให้ง่ายขึ้นนะให้ง่ายขึ้น ถามว่าก็ต้องมาดูแลเนาะถึงว่าจะง่ายเราก็ต้องดูแล ถึงเราจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ส่วนหนึ่งเราก็ต้องมาดูแลเนาะ คอยเอาใจใส่เนาะกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดนี่มันก็ มีความลำบากของมันอยู่ในตัวเนาะ มีความลำบากอยู่ในตัว ไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มามันง่ายนะมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นถึงจะมีนวัตกรรมสมัยใหม่เข้ามาช่วยแต่มันก็ ต้องเข้ามาดูแลเขาเอาใจใส่ คอยดูว่า ประมาณ ข้าวประมาณไหนเราจะให้ปุ๋ยให้อะไรพวก ประมาณไหนกำจัดวัชพืชเราจะมีเนาะเป็นคล้ายๆว่าภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาเนาะประมาณไหนประมาณไหนเราจะ หว่านปุ๋ยประมาณไหนจะให้ยาบำรุงอะไรประมาณนี้ มันจะมีเป็นขั้นเป็นตอนของมันอยู่ คนที่ใส่ใจในรายละเอียดพวกนี้เนาะก็จะข้าวก็จะให้ผลผลิต เป็นที่น่าพอใจ ใกล้แล้ว เนี่ยนา10 ไร่ รถเกี่ยว2 คัน ถ่ายให้ดูบรรยากาศถือว่าร้อนถือว่าร้อนวันนี้ กลางคืนก็ฝนตก ตรงที่ กล้องที่ผมยิงไปนี่ก็จังหวัดกาญจนบุรี จากตรงนี้ไปก็23 กิโล ตรงซูมไปตรงนี้ก็ไปที่บ่อพลอย ตรงนี้ก็ไปหมู่บ้านดอนสะ แล้วก็อำเภอพนมทวน ถ้าไปตรงนี้ก็จะไปที่ สุพรรณบุรีอู่ทอง ถ้ามาตรงนี้ก็จะไปเอาเข้าภาคกลาง จะเข้าไปหากรุงเทพแล้วนครปฐม นครปฐมปทุมธานี ว่าพนมทวนมันติดกับ ใกล้กรุงเทพแล้วห่างจากกรุงเทพประมาณ140-150 กิโลเมตร ก็ไม่ไกล ห่างจากอำเภอกำแพงแสนก็34 กิโลเมตร ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพ มาชมวิถี ท้องทุ่งนานะครับวันนี้ มาชมการเกี่ยวข้าวโดยใช้รถเกี่ยว ดูนก นกเต็มไปหมดดูให้เห็น ดู แล้วก็มาหากินเนาะวิถีชีวิตของสัตว์โลกเนาะ สัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็ก ก็มาส่งกำลังแรงใจเช่นเคยครับผมไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไร ก็ต้องใช้ความมุมานะภาคเพียรบากบั่นพยายามทั้งนั้นเนาะครับ ไม่ใช่ได้ อะไรมาโดยง่ายเนาะเราก็ต้องใช้ ความพยายาม มาส่งกำลังแรงใจไม่ว่าจะประกอบอาชีพการงานอะไร ก็ขอให้ ประสบความสำเร็จเนาะเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรก็ขอให้ใช้สติ ใช้ปัญญา ในการแก้ไขปัญหาและผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้ด้วยดีครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับผม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกคนทุกท่านนะครับผม ทักทายสวัสดีครับ